สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัท Orange Innovation ขอนำลูกค้ามาดูเครื่อง Air Purifier นะครับของทางบริษัท ตัวเครื่องตัวนี้ก็จะสามารถที่จะโชว์ทางด้าน pm สองจุดห้า ก็คือการสามารถกำจัด pm สองจุดห้า ได้นะครับ แล้วก็กำจัดสาร VOC หรือสารที่เป็นทางด้านพิษต่างๆ ทางด้านที่มนุษย์ไม่ต้องการนะครับ ก็คือสามารถที่จะโชว์ได้ทั้ง VOC pm สองจุดห้า แล้วก็ Temperature แล้วก็ตัว Humidity นะครับ เดี๋ยวทางตอนนี้ตัวเครื่องเนี่ยก็กำลังโชว์ status สีฟ้า สีฟ้าก็คือหมายถึงว่าตอนนี้ค่าของ VOC เนี่ยอยู่ในสภาวะที่สะอาดที่ห้องนี้กำลังสะอาดนะครับ แต่ถ้าเราเข้าไปดูในโหมดของทางตัวเครื่องใน mobile นะครับ เราก็จะเห็นค่า VOC ด้วยนะครับว่าค่า VOC ตอนนี้มีค่าเท่าไหร่ เช่นอย่างตัวนี้นะครับ ตอนนี้ค่า VOC อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับเนี่ยจะเห็นนะครับเราสามารถที่จะใช้ตัวโทรศัพท์เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันสั่งการเขาได้นะครับ อย่างตัวนี้ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็ค่อนข้างจะวัดได้ระดับต่ำอุณหภูมิก็ ยี่สิบแปด องศา อาร์ เอช อยู่ที่ สามสิบแปด นะครับ สมมุติเราอยากจะให้เขาเนี่ยมีการดูดดูดอากาศนะครับ เพื่อทำความสะอาดในห้องนะครับ เราก็กดตัวพัดลมนะครับ ให้มันมากขึ้นนะครับนะครับ จะได้ยินเสียงพัดลมนะครับ ทั้งสองตัวนะครับครับอ่าคราวนี้ก็จะเป็นปุ่ม control ที่ตัวเครื่องเองเลย เราสามารถจะปรับที่ตัวเครื่องได้ด้วยนะครับ แล้วก็ปรับที่ตัวแอปพลิเคชันของเราได้ด้วยนะครับ เผื่อลูกค้าต้องการที่จะ set up ทางด้าน mobile แล้วก็ทางด้านตัวเครื่องได้ด้วยนะครับนี่ครับก็ถ้าทางคุณลูกค้าสนใจเครื่อง Air Purifier ที่สามารถที่จะดูกำจัด pm สองจุดห้า แล้วก็จำกัดกำจัดสาร VOC ได้ด้วยเนี่ย ก็สามารถที่จะติดต่อทางเซลล์ของบริษัท Orange Innovation ได้นะครับสำหรับนี้ทางบริษัท Orange Innovation ขอขอบคุณในการรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ